ครับเพราะชีวิตจริงนั้นไม่เหมือนดั่งในละครนะครับผมชีวิตจริงมีสองด้านเสมอเปรียบเช่นกับเหรียญก็มีสองด้านเช่นกันนะครับ เช่นกันครับโชคอัพก็เหมือนกันมีสองด้านเสมอนะครับผมช่วงล่างเราหรือรถยนต์ก็มีสองด้านเสมออยู่ที่ว่าเรานั้นจะเลือกด้านไหนดีและอีกด้านมันก็ต้องด้อยนั่นเองนะครับเช่นกันครับวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องโชคอัพนะครับของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับชื่อว่าแบรนด์ Run Roader นะครับผม Run Roader เป็นโชคอัพอ่า เอส ยู วี ของตัว ที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม Run Roader ตัวนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเขานิยมใช้กันมากนะครับซึ่งมันเป็นโช้คในระบบของ twin tube นั่นเองนะครับ twin tube หรือ monotube นั้นในปัจจุบันเราคงไม่ต้องอธิบายกันมากแล้วเพราะหลายท่านก็คงได้ศึกษาและรู้จักกันมาพอสมควรแล้วนะครับไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเรานั้นจะเลือกโช้คอัพให้เหมาะสมกับการใช้งานของชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็น mono หรือ twin ดีทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือแก๊สผสมน้ำมันก็ดีทั้งนั้นอยู่ที่ความเหมาะสมที่จะเข้ากับบุคลิกของท่านแล้วก็เข้ากับตัวรถของท่านนั่นเองนะครับวันนี้เราพามาชมในส่วนของตัว twin tube นะครับซึ่งอยู่ในตัวของ แบรนด์ที่ชื่อว่า Run Roader นั่นเองนะครับ Run Roader เนี่ยก็คือเป็นโชคอัพที่ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะอัปเกรดให้ดีขึ้นจากช่วงล่างเดิมนะครับให้ความนุ่มนวลนะครับรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ พูดง่ายๆว่าขับขี่ได้ดีขึ้นกว่าเก่านั่นเองนะครับผมและยังสามารถนั่งได้สบายขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลอง feeling กันครับกับตัวทดสอบวันนี้ก็คือ Everest สองจุดศูนย์ นะครับผมเชิญเลยครับ อันนี้เราวิ่งอยู่ในทางปูนนะครับทางปูนไม่ว่าโชคประเภทไหนทางเรียบทำงานได้ดีเสมอนะครับรอยต่อถนนอะไรอย่างที่เขาว่ากัน ก็ ไม่ได้มีเสียงอะไรเพราะส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ยางด้วยนะครับ ยางยางก็มีส่วนด้วย นะครับอันนี้ก็ ถือว่า เงียบ เหมือนรถโรงงานครับ แต่สิ่งแรกที่สัมผัสได้นะครับ เมื่อเทียบกับโชคโรงงานนะครับคือ อ่า ความกระชับ ความโครงเคงหรือย้วยไปย้วยมาเนี่ยหายไปเลย นะครับดีขึ้นเลยดีพูดง่ายๆว่าถึงไม่ใช่คนรู้เรื่องรถ ก็รับรู้ได้เพราะว่ามันดีขึ้นชัดเจน นะครับดีขึ้นอย่างชัดเจนแบบ ผิดหูผิดตา นะครับนี่ อย่างที่บอกชีวิตจริงนั้นมันก็มีทั้ง ถนนที่เป็นปูนบ้างขรุขระบ้าง ขี้เลนบ้างขี้โคลนบ้างซึ่งมันก็ไม่ได้เรียบเสมอไปเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเจาะจงเลือกโชคประเภทใดประเภทหนึ่งที่มันดีไปเลยด้านหนึ่งไปใช้เนี่ย ที่เหลือ เราก็จะไม่ happy กับสิ่งสิ่งนั้นนะครับเพราะนั้นเราเลือกโชคหรือเลือกช่วงล่างหรือเลือกรถก็แล้วแต่เราคงควรจะเลือกให้มันอยู่ในพื้นฐานที่เราสามารถรับเขาได้นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ พอไหม เดี๋ยวข้างหน้าจะมีคอสะพานนะครับเล็กๆเนี่ย นะครับให้เราได้ รับรู้อรรถรส นะครับความโยกโยน ว่ามีอยู่บ้างไหม ขึ้นแบบไม่ได้เบรกนะครับ ก็ไม่ได้ย้วยเหมือนของเดิม ดีขึ้น เดี๋ยวเราจะหาช่องโล่งๆจะลองเร่งแซงดูว่าระหว่างตอนที่เรา เบนหลบออกไปนั้นรถจะเสียอาการมากกว่าเดิมไหม นะครับ ต้องอยู่ในระยะปลอดภัยก่อนนะครับ เอาแล้วนะครับ อ้าว โอเคขนาดโยกใกล้ๆนะครับยังไม่ค่อยมีอาการเลย ก็ถือว่าใช้งานดีนะครับ เข้าโค้งไม่ต้องพูดถึง โค้งเมื่อสักครู่นี้เป็นโค้ง หักมุมเล็กๆนะครับซึ่งถ้าช่วงล่างนิ่มเนี่ยจะเห็นผลทันตาเลยนะครับว่ารถจะคอนจะโค้ง นะครับ อันนี้เราเข้าในเขตหมู่บ้านนะครับผม ลงคอสะพานทีเดียวอยู่เลย นะครับ นึกว่าโชคฟอก บอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับผม อ่านะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น นะครับเป็นโชคที่ใช้กับ เอส ยู วี ที่นู่นเขานิยมมากเพราะด้วยเรื่องของความนุ่มกระชับ ที่เหมาะสมกับการใช้งานของรถ ในบ้านเขานะครับ ซึ่งหลายๆท่านคงเคยไปซื้อโชคมือสองของญี่ปุ่นนะครับมาใช้ก็จะพอรู้ว่า มันดีกว่า โชคที่ผลิตในบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับทั้งๆที่เป็นมือสองเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นมือหนึ่งแทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ โค้งลึกๆอย่างนี้นะครับอ่า นี่จากทางปูนเราก็มาทางลาดยางนะครับ นี่ชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนี้มีทั้ง ทางดีทางไม่ดี มันคะเขากันไปนะครับ ทางปูนทางยาง แล้วก็มีทางก่อสร้าง นะครับเราไปเลือกไม่ได้ครับเพราะถ้าเราเลือก มันก็ไม่ใช่ทางเนี่ยเราลงไปเลย ไหมครับ ขออนุญาตใช้สถานที่นิดนึงนะครับ ลักษณะตรงนี้ถ้าคุณใส่โชคที่มีความตึงมากๆมาขับเนี่ยคุณก็จะรู้สึกกระด้างแล้วแบบนี้ <coughs> รู้สึกนุ่มนวล <coughs> ว่าง่ายว่าเหมือนโชคโรงงานเลย นะครับแต่ที่ดีขึ้นก็คือ ไม่โยกเยกไม่โคลงเคง ไม่เมารถเหมือนโชคโรงงานแค่นั้นเองครับ เลือกให้เหมาะสม เลือกให้ถูก ก็จะใช้งานได้มีความสุขครับแบบที่บอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับโชคที่น่าใช้อีกหนึ่งชุดนะครับตัวนี้ Run Roader ครับ Made in Japan ครับ
กันนะเพราะว่า เห็นใจจริงๆเมื่อเช้า เมื่อเช้าก็รอบนึงแล้วสำหรับเย็นวันนี้ก็ขอให้เบาบางลงนิดนึงสำหรับเรื่องการเดินทางนะครับ
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด มีสิทธิ์ Freeze Your Mind ที่ Cool Fahrenheit เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด และถ้าหากว่าเธอไม่เหงา หากว่าเราไม่คิดถึงกัน
ครับผม วันนี้นะครับเป็น วันสุดท้ายนะครับที่ผมได้ทำการ test เจ้าตัวโช้คยี่ห้อ Run Roader ที่บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นโช้คสัญชาติญี่ปุ่นนะครับเราได้นำเข้ามาเพราะที่นั่นเขานิยมใส่กับพวก เอส ยู วี มากนะครับผม โช้คตัวนี้หลังจากที่ผมได้ทดสอบมาแล้วนะครับหลายๆวันนะครับในหลายๆพื้นที่นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับโช้คตัวนี้เป็นโช้คทดแทนอัปเกรดนะครับไม่ใช่โช้ค modify นะครับผมเพราะฉะนั้นโช้คทดแทนอัปเกรดก็คือใส่แล้วจะดีขึ้นกว่าของโรงงานนะครับต้องบอกก่อนว่าได้เรื่องของความนุ่มนวลที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ความคงที่ในการใช้ความเร็วนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าโช้คตัวนี้เนี่ยเท่าที่ขับมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นสายมุดสายซิ่งนะครับหรือทำความเร็วเกินจากหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปเนี่ยจะไม่ชอบไม่ชอบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าโช้คตัวนี้ไม่ดีหรือให้การตอบสนองที่ไม่ดีนะครับเพียงแค่ว่าโช้คตัวนี้เป็นระบบ monotube นะครับผมเน้นในเรื่องของความนุ่มนวลและรับน้ำหนักดีกว่าของเดิมที่ติดมากับรถโรงงานในไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นประเภทที่ชอบขับเร็วๆจี้ตูดแล้วแวบออกเนี่ยยังคงจะมีอาการโคลงเคงบ้างเล็กน้อยนะครับไม่เหมือนของเดิมนะครับซึ่งตรงนี้สายซิ่งอาจจะไม่ชอบนะครับสายที่ใช้ความเร็วมากๆอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าสายรถบ้านสายครอบครัวผมบอกได้เลยครับว่าผ่านนะครับผมตัวนี้ถ้าใช้แล้วแม่บ้านไม่ด่าชวนฝันแน่นอนครับนั่งดีกว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าใช้นะครับในแบรนด์ของ Run Roader นะครับซึ่งราคาก็สามารถจับต้องได้นะครับในไซส์รถประมาณ เอส ยู วี เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเราก็สามารถที่จะคบหากับโช้คระดับ high premium แบบของญี่ปุ่นแท้ๆได้แล้วนะครับนี่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับกับการรีวิวโช้คของ Run Roader ชุดนี้นะครับ by Japan นะครับนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามถ้าสนใจสาระดีๆอย่างนี้ก็ฝากติดตามที่เพจของ Banpu auto car ได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ